งู สัตว์ที่ทุกคนต่างมองว่าเป็นอสรพิษร้าย หากแต่ในความเชื่อทางวัฒนธรรม งูกลับเป็นสัญลักษณ์เชื่อมโยงเรื่องราวของมนุษยชาติมานานหลายศตวรรษ บ้างก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้าย โกหก ล่อลวง บ้างก็ว่างูเป็นความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นอมตะ และความเป็นนิรันดร์ แตกต่างกันไปตามแต่วัฒนธรรมและความเชื่อที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา จากตำนานกรีกโบราณ จักรวาลถือกำเนิดจากไข่สีเงินที่มีงูโอบรัด ไข่ดังกล่าวได้ถือกำเนิดเทพแห่งแสงสว่างและความดี หรือเทพเจ้าฟาเนส โอโรโบรอส หรืองูกินหางที่ปรากฏอยู่ในอารยธรรมของชาวกรีก สื่อถึงการเป็นนิรันดร์ การหมุนเวียนของการกำเนิด และการตายจากอันเป็นสัจธรรมของโลก ด้านตำนานอียิปต์โบราณเชื่อว่างูเห่าเป็นสัญลักษณ์แห่งเทพีวัดเจ็ต เทพีผู้พิทักษ์แห่งไอยคุปต์ ผู้อารักขา ฟาโรห์ ดวงอาทิตย์ ผู้ปกครองของอาณาจักรอียิปต์ ส่วนในประเทศลุ่มแม่น้ำโขง เชื่อว่างูใหญ่ หรือพญานาค เป็นเจ้าแห่งท้องน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ อุดมสมบูรณ์ วาสนา ผู้พิทักษ์ปกป้องศาสนา หรือแม้แต่ดลบันดาลโชคลาภแก่ผู้คน หากแต่อีกด้านหนึ่ง งูถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของปีศาจ ความชั่วร้าย อย่างในพระคัมภีร์ไบเบิล เชื่อว่างูหลอกลวงให้อดัมและอีฟทำในสิ่งต้องห้าม คือการกินผลจากต้นไม้แห่งความรู้เรื่องความดีชั่ว แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนผ่าน สัญลักษณ์งูถูกตีความกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา และยังเชื่อว่างูมีศักยภาพในการรักษาโรค ดังความเชื่อจากตำนานกรีกโบราณของเทพแอสคลีเพียส ผู้มีสัญลักษณ์งูพันไม้เท้า หรือปะตักแห่งแอสคลีเพียส จึงถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ทางการแพทย์ แต่ผู้คนมักสับสนกับสัญลักษณ์รูปงูสองตัวพันรอบคทาติดปีก หรือคาดูเซียส เป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสารและการค้า อันเป็นผลเนื่องจากความเข้าใจผิดในอดีต จึงทำให้ในปัจจุบันเราจึงพบเห็นตราสัญลักษณ์ทั้งสอง ถูกใช้เป็นตัวแทนของวงการแพทย์และเภสัชกรรมในระดับสากล งูจึงเป็นสัญลักษณ์ที่สามารถสะท้อนด้านดีและร้าย แตกต่างกันไปตามแต่อารยธรรมและมุมมองของผู้คนบนโลกใบนี้